มีเรื่องราวมากมายที่อ้างว่าเป็นการพบเห็น ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาว ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี ปีละหลายๆครั้ง และในหลายกรณีพยานอ้างว่ามีความพยายามที่จะปกปิด และถูกคุกคามโดยหน่วยงานที่เขาเชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่ความก้าวหน้าในการตรวจจับด้วยกล้องสมัยใหม่ ทำให้ภาพถ่ายและคลิปวิดีโอจำนวนมากเป็นประจักษ์พยานได้เป็นอย่างดี และด้วยการสื่อสารในยุคปัจจุบันทำให้มีการเผยแพร่ไปในโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ทำให้สิ่งที่เคยปกปิดในอดีตทำได้ยากขึ้น และนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ตอกย้ำความเชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาวได้เป็นอย่างดี เมื่อมีชายคนหนึ่งออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่เขาประสบมาด้วยตัวเอง โดยมีภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่เขานำมาเปิดเผยในโลกอินเทอร์เน็ตในสื่อโซเชียล โดยเขาอ้างว่าเขาได้พบ ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาวด้วยตาตัวเอง แต่มันถูกปกปิดโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่เขาไม่ทราบว่าเป็นหน่วยงานใด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ โดยมันเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เอง ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อไบรอัน แดเนียล อ้างว่ามีมนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่บนโลก และน่าจะมีฐานทัพอยู่ใต้ทะเล เขาเล่าประสบการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นใกล้กับบ้านของเขา โดยเรื่องราวแปลกๆที่เขาพบเกิดขึ้นครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา หลังจากที่กล้องวงจรปิดบ้านของเขาพบลำแสงประหลาดตกลงมาจากท้องฟ้า เช้าวันรุ่งขึ้น เขาได้ไปตรวจสอบยังชายหาด ก็พบกับชายชุดดำ ที่คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่เต็มชายหาด พร้อมกับปิดกั้นพื้นที่บางส่วนของชายหาด มีถุงสีเหลืองคลุมบางสิ่งบางอย่างอยู่บนพื้นทราย และเมื่อเขากลับมายังบ้านก็พบว่าชายในชุดสูทมาด้อมๆมองๆอยู่ในบริเวณบ้านของเขา ซึ่งหลังจากที่เขาได้โพสต์คลิปนี้ลงผ่านบัญชี ติ๊กต็อก ของเขา ทำให้มันกลายเป็นกระแสจนมีคนมาดูมากถึง เก้าจุดเจ็ด ล้านวิว หลังจากนั้นเขาได้เปิดเผยสิ่งที่เขาพบบนชายหาด มันเป็นสิ่งที่เขาไม่คาดฝันว่าจะเจอมาก่อน เขาอ้างว่า ผมเห็นมนุษย์ต่างดาวนอนอยู่บนชายหาดที่ถูกรายล้อมโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ เดเนียลกล่าว พวกเขาไม่ต้องการให้เราเห็นสิ่งนี้หรือเปล่า หลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าแดเนียลจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้ และพยายามสืบหาความจริงบางอย่าง เขาได้โพสต์คลิปวิดีโอมากมายที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเผยความจริงนี้ เขาเชื่อว่าตัวเองกำลังถูกติดตามจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยตามมาถึงที่บ้าน รวมถึงการขับรถตาม และอาจมีบางคนต้องการที่จะลบหลักฐานนี้อย่างถาวร ดังนั้นเขาจึงขอให้ผู้คนทั่วไปช่วยกันเซฟและแชร์วิดีโอทั้งหมดของเขาเอาไว้ และมันก็กลายเป็นกระแสอีกครั้ง คราวนี้วิดีโอของเขามีคนมาดูมากกว่า เจ็ดสิบสี่ ล้านวิวเลยทีเดียว แต่ดูเหมือนว่าวิดีโอของเขาจะไม่ได้มีหลักฐานอะไรใหม่ๆ หลังจากนั้น จนกระทั่งล่าสุดเขาได้จุดประเด็นเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวที่อาจอาศัยอยู่รอบตัวเราบนโลกใบนี้ เขากล่าวว่าผมตัดสินใจที่จะตรวจสอบที่มาของมนุษย์ต่างดาว และบังเอิญไปเจอสิ่งที่ดูเหมือนฐานของมนุษย์ต่างดาวอยู่ใต้น้ำ เมื่อมองมาจากบกเขาจะเห็นสิ่งที่ดูเหมือนกับ ยู เอฟ โอ เหนือฐานของมนุษย์ต่างดาว เดเนียลกล่าว หลังจากนั้นเขาก็แสดงให้เห็นภาพใน Google Street View ว่าเมื่อมองลงไปจากบนบกจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกับจานบินอยู่ใต้น้ำ เมื่อคุณมองลงไปใกล้ฐานใต้น้ำ เราจะเห็นว่ามันมีรูของมันซึ่งมีขนาด ยี่สิบเจ็ด ฟุตโดยประมาณ จากนั้นเดเนียลก็ตั้งคำถามกับผู้ติดตามของเขาว่า นี่คือสถานที่ที่ ยู เอฟ โอ ซ่อนตัวจากเราหรือเปล่า มีฐานทัพมนุษย์ต่างดาวอีกกี่แห่งบนโลกใบนี้ พวกเขาอยู่ทุกหนทุกแห่ง เดเนียลกล่าวสรุปในคลิปวิดีโอของเขา ข้อมูลของเดเนียลได้ถูกหยิบยกมาพูดคุยในรายการ Ancient Aliens จากช่อง History Channel และมีการอ้างอิงหลักฐานเกี่ยวกับการค้นพบวัตถุที่ส่องแสงประหลาดลอยขึ้นจากน้ำขึ้นไปในอากาศ ก่อนที่จะเคลื่อนที่ไปมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็หายไป ปรากฏการณ์นี้สามารถมองเห็นได้จากชายหาด รวมทั้งชาวประมงบางคนก็มีประสบการณ์การพบเห็นมันด้วยตัวเอง บางครั้งวัตถุเหล่านี้ก็เข้ามาใกล้มาก จนพวกเขาสัมผัสได้ถึงความร้อนในขณะที่มันกำลังบินผ่าน นอกจากนั้นยังมีการพบเห็นจานบินที่ปรากฏขึ้นเหนือเทือกเขาที่มีภูเขาไฟ ที่อยู่ไม่ไกลจากพื้นที่ดังกล่าวด้วย แสงสว่างไม่ได้เกิดขึ้นแค่บนท้องฟ้าเท่านั้น แต่บางคนยังพบแสงประหลาดที่อยู่ใต้มหาสมุทร บ่อยครั้งที่ผู้คนเห็นแสงประหลาดเหล่านี้เกิดขึ้นบนท้องฟ้า ก่อนที่มันจะตกลงสู่มหาสมุทร เหมือนกับเครื่องบินตก แน่นอนว่าบทสรุปของเรื่องราวนี้ยังคงเป็นปริศนา ไม่มีใครรู้ว่าไบรอัน แดเนียลแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาเองหรือไม่ และกลุ่มชายชุดดำพร้อมกับร่างแปลกๆที่เขาถ่ายได้บนชายหาดคืออะไร มันคือสิ่งที่จัดฉากขึ้นหรือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบนโลกของเรา คงไม่มีใครตอบเรื่องนี้ได้ นอกจากจะมีการตรวจสอบ และกลายเป็นข่าวอย่างเป็นทางการ และเปิดเผยเรื่องราวนี้อย่างจริงจัง และเปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา เรื่องราวนี้สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า เจเรมี่ คอเบล ผู้ผลิตสารคดีเกี่ยวข้องกับ ยู เอฟ โอ รายหนึ่ง ได้เปิดเผยคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ โดยแสดงให้เห็นถึงวัตถุทรงกลมที่เคลื่อนที่ไปด้านข้างไปมา ก่อนที่จะหายลงไปในมหาสมุทร โดยเขาให้ข้อมูลว่าเป็นคลิปวิดีโอที่กองทัพเรือสหรัฐได้ถ่ายไว้ กองทัพเรือสหรัฐได้ถ่ายคลิปวิดีโอรูปทรงกลมนี้ได้ และมันเป็นยานที่มีเทคโนโลยีชั้นสูง สามารถเดินทางได้ทั้งทางน้ำและทางอากาศ เจเรมี่กล่าวว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกถ่ายเอาไว้เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันสิบเก้า เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ตามเวลาท้องถิ่นในขณะนั้น ซึ่งเป็นการถ่ายได้จากศูนย์ข้อมูลการรบของเรือ ยู เอส เอส โอฮามา บนพื้นที่ระวังภัยชายหาดซานดิเอโก นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า วัตถุลึกลับในคลิปวิดีโอไม่ได้มีเพียงลำเดียว แต่มันมีมากถึง สิบสี่ ลำ โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณลำละ สอง เมตร แต่ละลำบินด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ เจ็ดสิบสี่ ถึง สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีแสงส่องสว่าง กองทัพอากาศไม่พบว่าพวกมันบินมาจากทางไหน รู้แค่ว่าพวกมันบินอยู่เหนือน้ำนานกว่าชั่วโมง ก่อนที่พวกมันทั้งหมดจะพุ่งลงไปใต้มหาสมุทร หลังจากนั้นไม่นานทางกองทัพได้ส่งเรือดำน้ำออกตรวจสอบ แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ ซึ่งเรื่องนี้ทางโฆษกของกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ออกมายืนยันแล้วว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวเป็นคลิปที่ทางกองทัพจับภาพได้จริง แต่ไม่ให้รายละเอียดเพิ่มเติม ก่อนหน้านี้เจเรมี คอเบล ก็คือผู้ที่เคยออกมาเปิดเผยคลิปวิดีโอที่คล้ายกันของกองทัพเรือสหรัฐ โดยเป็นคลิปวิดีโอที่กองทัพสหรัฐจับภาพยานอวกาศรูปทรงพีระมิดอย่างน้อยหกลำที่ลุกล้ำเข้ามายังน่านฟ้าสหรัฐ ใกล้กับจุดฝึกซ้อมในหมู่เกาะแชนแนลนอกชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย โดยมันลอยอยู่อย่างช้าๆด้วยความเร็วประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหนือเรือรบสหรัฐอย่างน้อยสี่ลำ รวมถึงเรือพิฆาต ยู เอส เอส Kidd ที่ระดับความสูงประมาณ เจ็ดร้อย ฟุต แต่ทางกระทรวงกลาโหมของสหรัฐไม่ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอากาศยานลึกลับเหล่านี้แต่อย่างใดโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ